insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News จุรินทร์ สวนกร รู้ไม่จริงอย่าพูด ลดค่าการกลั่นน้ำมัน ราคาลง สี่ บาท การปรับราคาน้ำมันเป็นหน้าที่กระทรวงพลังงาน จะวิจารณ์อะไร ควรรู้จริงทั้งข้อกฎหมายและการปฏิบัติ ย้ำ หาเสียงต้องมีความรับผิดชอบ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงกรณีนายกรณ์ จาติกวณิช หัวหน้าพรรคกล้า ออกมาให้ข่าวพาดพิงนายจุรินทร์ โดยกล่าวว่าพรรคกล้าบอกเลยว่าราคาน้ำมันจะลดลงทันที สี่ บาท ถ้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ใช้อำนาจลดค่าการกลั่นตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ เพราะน้ำมันเป็นสินค้าควบคุม ตามรายงานของมติชนว่านายกรณ์คงอยากพูดต่อจากที่ออกมาพูดเรื่องค่าการกลั่นก่อนหน้านี้ แต่คงลืมไปว่าหาเสียงก็ต้องมีความรับผิดชอบเนื่องจากน้ำมันมีทั้งกฎหมายเฉพาะและคำสั่งเฉพาะของนายกรัฐมนตรีกำหนดไว้ให้เป็นหน้าที่ของกระทรวงพลังงาน ทั้งตามพรบคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ พรบกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง และคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่กำหนดชัดให้การคำนวณราคาและกำหนดราคาณหน้าโรงกลั่น ราคาส่งและปลีก ค่าการตลาด ค่าขนส่ง ค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษาน้ำมันเชื้อเพลิง รวมทั้งให้โรงกลั่นแจ้งราคาขายส่งหน้าโรงกลั่นเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงาน กบง.ที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธาน ซึ่งแม้กระทรวงพาณิชย์จะประกาศให้น้ำมันเป็นสินค้าควบคุม ก็จะมีอำนาจตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการเป็นการทั่วไปเฉพาะในส่วนที่ไม่ไปใช้อำนาจหน้าที่แทนกบง.หรือใช้อำนาจหน้าที่แทนผู้มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเฉพาะเท่านั้น ส่วนคำถามที่ว่านายกรณ์ต้องการโยนบาปมาที่นายจุรินทร์เพื่อหวังผลทางการเมืองหรือไม่นั้น นายจุรินทร์กล่าวว่าไม่ขอตอบเพียงแต่การออกมาวิจารณ์หรือพูดอะไรควรรู้จริงทั้งข้อกฎหมายและการปฏิบัติไม่งั้นเป็นปฏิบัตินิยมไม่ได้และต้องมีความรับผิดชอบไม่ฉาบฉวยเพราะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในหมู่ประชาชนได้และในส่วนกระทรวงพาณิชย์อะไรที่เป็นอำนาจหน้าที่ไม่ผิดกฎหมายยินดีทำทุกเรื่องให้ประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ